อ่า มาดูข้อต่อไปกัน
ทำเหมือน แป้ง เสร็จแล้ว
อ่าข้อต่อไปนะคะ
นั่ง
จะลาเรียนหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ
ฮอสมา มา
เห็นรูปม้า
มามอมา
horse ม้าใช่ไหมคะ มีรูปม้า
มา ว่า
แต่ม้าไม่มีสี
ว่า บออามา
เรามาดูคำตอบกันนะคะ
โทมา
ว่าเขาให้สีอะไรมา ข้อ A
มอ
ให้สีอะไรนะคะ ให้สีอะไรมา
เรือสีสีเหลือง
สีเหลือง ข้อ B ให้สี
เขียว
สีเขียว ข้อ C ให้สี
มอ
น้ำอะไรคะ
สีฟ้า
น้ำตาล งั้นเรามาฟังคำถามกัน
น้ำตาล โนอา
คำถามนะคะ
นา
คำถามถามว่า
โน
the horse
โอ
นะคะ
อา
แปลว่า นี่ horse คำนี้แปลว่าม้า อ่า the horse is the horse is brown the horse is brown
มอ มา
brown คือสีอะไรเอ่ย
บอ อานา
อัน
น้ำตาล
brown คือสีอะไรคะเด็ก
เออ
อ่า
เออ
brown คือส
บอสีน้ำตาล
ี เด็กๆใครคิดว่าม้าตัวนี้สีเหลืองยกมือขึ้น
น้ำตาล
อ่า อุ๊ย มีวายามาบอกม้าตัวนี้สีเหลือง brown นะเด็กๆ เขาบอกว่า
บ้า
the horse is brown brown คือสีอะไรนะ ม้าตัวนี้สี brown
น้ำตา ล
อ่า มาดูคนไหนตอบสีเขียว ยกมือ ไม่มี แล้วคนไหนตอบสีน้ำตาล ยกมือขึ้น
ยกมือครับ
โอ้โห งั้นเรามาดูเฉลยนะคะว่าคำตอบที่เขาบอกว่า the horse is brown คือสี น้ำ
น้ำตาล
ตาล เก่งมาก เก่งมากค่ะเด็กๆ คนไหนตอบถูกเก่งมาก คนไหนตอบผิดไม่เป็นไร
แล้วจะหลัง
ยังมีข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ย
แม่ เมื่อกี้แม่จะหนูเขียนไม่ทัน
อ่ามีกระต่าย อ่ามี
สอง
แม่มันเลย
กระต่ายนะคะ
แม่ไม่เขียนให้หนู
มาฟังนะคะว่าข้อ A ข้อ B ข้อ
เลย
C นะคะ จะมีคำตอบอะไรมาให้บ้าง
เอ
ผิดเราผิดเราผิดเรา
ข้อ A
ยังเขียน
ให้สีอะไรมาคะ
สี โอ๊ยไม่ใช่สีชมพู
ข้อ A ให้สีชมพูมา ข้อ A ให้สีชมพูมา ข้อ B ให้สี
น้ำ
สีอะไรเนี่ย
เทา
สีอะไรสีเทา
เทา
สีเทา ข้อ C ให้สีเหลือง ข้อ C ให้สีเหลืองนะคะ
แม่ครับ
สีเหลือง
อันนี้สีเทาใช่ไหม
ใช่
เทา
อ่า เรามาดู เรามาดูนะคะ
เอา
ว่าคำถามถามว่าอะไรบ้าง คำถามถามว่า the
เดี๋ยว
rabbit the
ก็ดู
บิด
rabbit rabbit
และปิด
คำนี้แปลว่ากระต่าย
อีท
ตาย
อ่า the rabbit is
ริส
ฟังดีๆนะ the rabbit
เรียนกับน้องไม่เรียนนะ
is
อีส
gray
นี่
the rabbit is gray gray คือสีอะไรคะเด็กๆ
เล
เรา
เทา สีเทา
ใช่หรือเปล่า Gray คือสีอะไรเนาะคนไหนคิดว่าสีชมพู
อืมเดี๋ยวคุณตอบทาง
ยกมือขึ้น อ่า
สีชมพูไม่ต้องยก
คนไหนว่า gray คือสีเทา ยกมือขึ้น
สีชมพูไม่ต้องเคย
สีเทาเปล่า
ตอบหลายคนเลย
สีเทาใช่ไหม
และคนไหนคิดว่าคำว่า gray แปลว่าสีเหลือง ยกมือขึ้น สีเหลืองนะ สีเหลือง ไม่มีใช่ไหมไม่มีใครตอบเลยเหรอ โอเค มาดูนะคะว่าคำถามที่ถามว่า the
ไม่ไหนว่ากูเขียนถูกข้อไหม
the rabbit is gray คำตอบที่ถูกต้องก็คือสี
เอา
สีเทา
เอา
สีเทา กระต่ายตัวนี้สีเทานะคะ
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
อ่า
เปิดอยู่ ให้เปิด
ยากไหมคะเด็กๆ ยากไหม
ยากครับ ไม่ยากไม่ยากไม่
อ่าเด็กๆพอที่จะทำได้ใช่ไหมคะ
ยากไม่ยาก